สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคลิปดูแลสุขภาพตามสุขบัญญัติทั้ง 10 ประการค่ะ
เพื่อนๆครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ทำให้หลายคนมีอาการเป็นไข้ไอตัวร้อน ถ้าทุกคนไม่อยากป่วยและก็ไม่ต้องทานยาแล้วก็ วันนี้เรามีวิธีดีๆมาเสนอ นั่นก็คือสุขบัญญัติ 10 ประการนั่นเอง มันคืออะไร ไปดูเลย สุขบัญญัติ 10 ประการก็คือ ข้อปฏิบัติที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมา เพื่อให้เยาวชนเด็กและประชาชนทั่วไปพึงปฏิบัติตาม ผู้ที่ปฏิบัติตามจะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง โรคภัยไม่เบียดเบียน จิตใจดีและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขฮาฟู
ข้อที่ 1 ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ยกตัวอย่างเช่น อาบน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง และสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อป้องกันเชื้อโรค ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นและให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอ และจัดเก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อ 2 รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี ตัวอย่างเช่น แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง คือเวลาเช้าและก่อนนอน ถูหรือบ้วนปากหลังทานอาหาร เลือกใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ หลีกเลี่ยงการทานลูกอม ลูกกวาด เพื่อป้องกันฟันผุ และหมั่นตรวจสุขภาพช่องปากและฟันอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง ข้อ 3 ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย คือล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งก่อนและหลังการเตรียม ปรุง และรับประทานอาหาร รวมทั้งหลังการขับถ่าย
ข้อ 4 กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด เลือกซื้ออาหารสด สะอาด ปลอดสารพิษ โดยคำนึงหลัก 3 ป คือ ประโยชน์ ปลอดภัย และประหยัด รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ในปริมาณที่พอเหมาะ หลีกเลี่ยงทานอาหารสุกๆ ดิบๆ หรืออาหารรสจัด ของหมักดอง รวมทั้งอาหารใส่สีฉูดฉาด ดื่มน้ำสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ข้อที่ 5 งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสำส่อนทางเพศ ผู้ที่จะมีสุขภาพดีตามสุขบัญญัติ 10 ประการ ต้องงดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดใช้สารเสพติด งดเล่นการพนัน ข้อที่ 6 สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรปรึกษาหารือและแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เผื่อแผ่น้ำใจให้กันและกัน จัดกิจกรรมสนุกสนานร่วมกัน ข้อที่ 7 ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท ระมัดระวังป้องกันอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ภายในบ้าน ระมัดระวังในการป้องกันอุบัติภัยในที่สาธารณะ ข้อที่ 8 ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปี ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ออกกำลังกายให้เหมาะกับร่างกายและวัย ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง
ข้อ 9 ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เช่น พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพออย่างน้อย 8 ชั่วโมง จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านและที่ทำงานให้น่าอยู่ หาทางผ่อนคลายคลายเครียด เมื่อมีปัญหาหรือเรื่องที่ไม่สบายใจ และช่วยเหลือผู้อื่นที่มีปัญหา ข้อที่ 10 มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม เช่น กำจัดขยะภายในบ้านและทิ้งขยะในที่ที่รองรับ หลีกเลี่ยงการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและอนุรักษ์พัฒนาสิ่งแวดล้อม เช่น ชุมชน ป่า และน้ำ เป็นต้น